กราบสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับ ผมสัตว์ซีโร่ดีนะครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการเอาตัวละคร 2 ตัวนะครับ ในเกมนี้ครับ มันจะเป็นตัวละคร ผมไม่รู้เหมือนกันว่า อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวละครเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็เดินตามผมมาครับ เข้ามาใน map ด้านหลังเรานะครับ ก็ให้เดินทะลุออกมาตรงนี้ครับ แล้วก็จะเจอกับพิกกี้ตัวหนึ่งครับ นี่ตรงนี้เดินชน แล้วก็ได้มาครับ The Stalking Devil อีก skin หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอเราเหยียบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ reset character กลับไปดูกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาทำไอ้นี่ดีกว่าไอ้ Coffin นี่ The Stalking Devil นะครับ นี่ เหมือนเป็น เด็กน้อยบนรถเข็นอะไรอย่างนี้เลย นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับก็ นี่ครับ Party Doge นี่ครับผมใส่สองตัวรวมกันมันก็เลยเป็นอย่างนี้ Play During อันนี้คือถ้าเราเล่นระหว่าง Event 4แบบว่า 4 million visit แล้วก็จะได้ตัวละครนี้มาใช้นะครับ 10K 10 member เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา แบบว่าได้budget 10 10K member มานะครับได้ตัวนี้มาใช้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ